สวัสดีค่ะ วันนี้สกินลาบค่ะทุกคนค่ะ <coughs> นี่เลย มีมีไส้ไม่มีตับนะคะ ลาบหมู <laughs> เพื่อนๆได้อะไรกินค่ะ <coughs> วันนี้มาอัปเดต เรื่องเพื่อน เพื่อนอ้ายเนาะ เพิ่งเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็ง ก็คือ ระยะสุดท้ายแล้วค่ะ สงสารจะไม่มีใครที่นี่ มีอ้ายคนเดียวที่เป็นเพื่อน แล้วแกก็ไม่คบใคร สักเลยบอกแฟนสาวว่า ที่รัก เธอพาเขาไปทะเลให้ฉันหน่อย พาเขาไปตรงไหนก็ได้ที่เขาอยากจะไป คือแบบ พาเขาไปหน่อย ฉันฉันรอได้ ฉัน คือสาจะให้เขาไปกันสองคน สาจะไม่ไป สงสารแก แกรู้ตัวแล้วนะคะว่าแกจะ อยู่ได้ไม่นาน อืม ไม่มีอะไรแน่นอนเลยเนาะ อายุแกก็แค่หกสิบเจ็ดอยู่เลยค่ะ อืม คิดว่าปีหน้าเนี่ย ไม่เกินปีหน้า แกน่าจะไม่อยู่แล้ว แต่แกก็ แกก็ทำใจละค่ะ จริงๆ แกก็คิดถึง แกก็คิดถึงภรรยาแกด้วยเนาะ ภรรยาแกก็เสียไปเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ อืม พูดแล้วก็เศร้าเนาะ แต่วันศุกร์สาจะ พาไปดูเอ่อเราจะถ่าย <coughs> นอกเมืองมาให้ดูนะคะ เป็นบรรยากาศแบบ ฟาร์มอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเพื่อนหลายๆคนน่าจะชอบนะคะ <laughs> เขาก็ไม่รู้ว่าจะ ถ่ายอะไรมาให้ดู แต่ว่าสาคิดว่าหนึ่งมันก็เป็นความทรงจำของสาเองเนาะ แล้วที่สาก็ นี่ไม่แน่นะ วันหนึ่งสาก็จะกลับไปอยู่บ้านอยู่เมืองไทยแล้วสาก็จะได้กลับมาย้อนดูวิดีโอตัวเองว่าฉันไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ได้ยินข่าวแว่วๆไม่แว่วหรอกแฟนคือ แกอยากเหมือนก็แกตอนนี้แกอยากกลับไปเมืองไทยด้วย ตอนแรกก็ ว่า ลังเลอยู่นิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเพื่อนย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยกันเยอะ ก็เลยอืมอยากอยากไปลองดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ เป็น ตอนแกเกษียณ อืม พูดถึงสว่าอยู่เมืองไทยมันน่าจะดีกว่านี้ ในตอนแก่ บ้านเราสวยค่ะ มีทะเลมีภูเขาเหมือนกัน อืม เพียงแต่หน้าร้อนก็คือร้อนมาก แต่ที่นี่ก็ไม่ใช่จะย่อยค่ะ ที่นี่ก็ร้อนมากๆเหมือนกันนะคะ ก็ต้องตัดสินใจกันอีกทีนะคะ <laughs> ส่วนนึ่งข้าวกับไมโครเวฟนะคะ อืม <laughs> ปกติก็จะไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าซะส่วนใหญ่ กินไปกินมาก็อิ่ม อืม กินเป็นกินแล้วก็พูดไปด้วยมันอิ่มเร็วเนาะ <laughs> ข้าวเหนียวติดมือ นะคะ อย่าถือสาเลย มันหนักค่ะอ้วน อืม แซ่บ ชอบแต่งหน้าค่ะ แต่แต่งไม่สวย ไม่สวยอยู่แล้ว <laughs> แต่ชอบแต่งค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นานๆจะแต่งทีเมื่อก่อนแต่งทุกวัน ชอบแต่งอยู่บ้านกรีดตานั่งอยู่บ้านอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มีขี้เกียจบ้างเนาะตามอายุ <laughs> ถ้ายังไงก็เพื่อนๆไปกินข้าวกันนะ นี่ ลาบค่ะ ก็วันนี้สาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ